วันนี้หลวงปู่เข้ามาถึงในวัด เจ้าเหมียวก็กำลัง เดิน เยื้องย่าง ก้าวเท้าออกมารับหลวงปู่กัน ทีละหนุ่มสองหนุ่มทีละสาวสองสาว ขอถามความรู้สึกหน่อยสิ ทำไมเจ้าเหมียวตื่นสายจังเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ ตื่นมาก็เอามาอ้อนเลยนะ อ้อนเลย ใครบ้างเนี่ย เจ้าแม่สีเทาอ้อนเลยล้างหน้าล้างตาตื่นสายนี่ อันนี้รู้ อันนี้ใครเอ่ยแม่จำปี แม่จำปีก็มาด้วยแล้วเอ้ยแม่จำปีมาเนี่ย เอาเจ้าพุ่มพวง เจ้าพุ่มพวง นั่นเจ้าสีน้ำอุ้ย <laughs> พุ่มพวงก็มาก็อ้อนเหมือนเดิมแหละ ก็อ้อนเหมือนเดิม อันนี้แม่เนื้ออ่อนอุ้ย นั่นเจ้าสีอ่อน เจ้าสีอ่อนเล่นกับแม่พุ่มพวงเหรอคะเหรอครับ มาเยี่ยมทางนี้บ้างทางนี้ ใครเอ่ย อันนี้เจ้าสีอ่อนหางมน แม่จำปีครับ ทางนี้ใครเอ่ย นั่นใครครับชื่ออะไรบอกเลยรายงานตัวสิ เจ้าสีทองน้อย สีทองน้อยตื่นสายแล้วเป็นหนุ่มแล้ว เป็นหนุ่มแล้วตื่นสายแล้วครับ เจ้าแม่เนื้อลาย แม่เนื้อลายพุงใหญ่ พุงใหญ่ตุ๊บปุ๊บเลยใหญ่ตุ๊บปุ๊บเลยเนี่ย มีหลานให้หลวงปู่เล่นกี่ตัวจ้า อยากรู้จังเลย มากันละมากันละวันนี้ รู้สึกว่าจะ มากันน้อยนะ มากันน้อยเดิน ระเหยลอยชายมากันทีละหนุ่มสองหนุ่มทีละสาวสองสาว ไม่ค่อยพร้อมเพรียงเลย ยังไงเหรอคะ ยังไงเหรอจ้านอนไม่อิ่มเหรอครับ นอนกันไม่อิ่มเหรอครับ ถ้ามาไม่พร้อมก็จะยังไม่ให้อาหารนะ เดี๋ยวรอพร้อมๆกันก่อนนะครับ ใครยังไม่มาอีก ใครยังไม่มาก็ยังไม่ได้ให้อาหารนะ เดี๋ยวคนที่กินก็กินคนที่ยังไม่ได้กินก็ไม่ได้กิน แล้วพวกเราถามดูก่อนสิ จะรอแม่น้ำตาลลายไหม จะรอไหมครับ รอแม่น้ำตาลลายไหม ไม่รู้เขาจะมาหรือเปล่าเนาะ ไม่รอแล้วเนาะไม่รอแล้วพวกเราหิวแล้ว เดี๋ยวเราให้หลวงปู่แบ่งไว้ให้เขาแล้วกันเนาะ หลวงปู่แบ่งไว้ให้เขาแล้วกัน หลวงปู่จะแบ่งไว้ให้เขาเนาะพวกเราก็จะกินกันก่อนเนาะ กินกันก่อนได้เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงครับ รอแป๊บนึง อาหารเช้านี่ ไม่ค่อยเท่าไรมั้งเมื่อคืนเจ้าเหมียวก็เดิน เข้าป่าเข้า พงหญ้าไปหา เหยื่อกินแล้วเมื่อคืนเนี่ย ได้ยินเสียงอยู่กุ๊กกุ๊กกักอยู่ เนาะอาหารเช้าก็ไม่หิวแล้ว เพราะรู้สึกว่าจะตื่นสายกันเนี่ยแต่ว่าไป ล่าเหยื่อมาตอนกลางคืนแล้วเนาะหรือเปล่า ครับก็ได้เวลาให้อาหารเช้า เด็กๆก็กินอาหารกัน อันนี้หลวงปู่จะเปลี่ยนวิธีให้อาหารใหม่แล้ว จะให้อย่างเดิม ใช้วิธีเดิมคือจะให้เขากินด้วยกัน เขาจะได้รักกัน ครั้งก่อนแยกถ้วยแยกถ้วยแยกสำรับ เขาเลยไม่ค่อยมีความรักไม่ค่อยมีความสามัคคีกัน ตอนนี้เราจะให้เขากินด้วยกัน จะได้รักกันนานๆ รักกันตลอดไป ตราบ ชีวิตจะหาไม่ เราจะเป็นเพื่อนกัน เราจะเป็นครอบครัวเดียวกันครับ ให้กินด้วยกัน ทั้งหมดแล้วเราก็เติมใหม่ได้ลูก เติมใหม่ได้ ครับจะให้เขา กินด้วยกันแบบนี้ เขาจะได้รักกันดี จะได้มีความรัก มีความสามัคคี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน ซึ่งกันและกัน ถ้าเราแยกกัน เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งก็จะไม่กล้าเข้ามาละ มันจะกลายเป็นเคยชินไปเนาะ แต่ถ้าเราให้เขา ถ้าเขาให้เราเขากินด้วยกันแบบนี้ เขาก็จะชินวิธีนี้ จะสังเกตเจ้า สีทองน้อย สีทองน้อย ให้กินคนเดียวบ่อยๆตอนนี้เขาไม่ ไปกินกับเขาแล้ว ลงมาอยู่ข้างล่างนี่ ไม่ยอมขึ้นไปกินข้างบน ยังมาไม่ครบเลย ใครยังไม่มาเนี่ย แม่เนื้อ นวล แม่เนื้อนวลไม่มา ใครอีก พุ่มพวงก็ยังไม่มา เจ้าผสมสีเหรอ เจ้าผสมสีก็ไม่มา เจ้าสีเทาก็ไม่มา สีทองใหญ่ สีทองใหญ่ สีทองน้อยไม่มาเลย โอ้ ยังไม่มากันเลยเนี่ย สงสัยจะไป ล่าเหยื่ออิ่มแล้วมั้งครับ แล้วก็เราก็คงไม่ต้องรอ แม่น้ำตาลลาย เพราะแม่น้ำตาลลาย คงจะมาอยู่ แต่อาจจะมาสาย ก็แบ่งอาหารไว้ให้เขาแล้ว ถ้าเขามาตอนสายก็ เดี๋ยวหลวงปู่จะให้เขากินเอง ครับก็ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอ ความสุข จงมีแด่ FC ผู้ใจดีผู้ใจบุญทุกคนทุกท่าน ที่เมตตา ให้ความรักให้ความเมตตาน้องๆแมวพุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางและน้องๆแมวที่ ป่าชุมชนคูรั้ว และ รอบๆป่ารอบๆวัด ได้มีอาหารได้กิน เพื่อชีวิต และการเป็นอยู่ที่ดี ก็ขอ ความสุขนี้จงอำนวยอวยชัยให้ FC ทุกคนทุกท่านพบกับความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกท่านเทอญ สาธุสาธุสาธุ